สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่ 450 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการนะครับ EP ที่ 450 นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084-903-7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็น หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะครับ เนื้อว่านนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะครับ เนื้อว่านนะครับ สวยเก่าๆนะครับ ที่สองนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จ เนื้อผงสีขาวนะครับ หลังมีตรายางนะครับ ก็มีก้อนเป็นเม็ดเป็นเม็ดคล้ายเนื้อพระนะครับ ฝังอยู่ใน เนื้อพระอีกทีหนึ่งนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อนาคนะครับหลวงพ่อนาควัดระฆังนะครับ สมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับทำจากผงเก่านะครับ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นฤาษี เป็นรูปฤาษีนะครับ มั่งมีสีสุขนะครับด้านหลังมี ประทับไว้แบบนี้นะครับ เป็นรูปฤาษีคล้ายฤาษีเหาะนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็น หลวงพ่อผางนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ ปี18นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางปี18นะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์จวนนะครับ เหรียญพระอาจารย์จวนนะครับ ปี23นะครับ วัดป่าภูทอกนะครับ เหรียญพระอาจารย์จวนวัดภูทอกนะครับ ปี23นะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทองมานะครับ วัดสว่างท่าสีนะครับ101นะครับ หลวงปู่ทองมานะครับ ครบ7รอบนะครับ หลวงปู่ทองมานะครับครบ7รอบนะครับ101นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงสภาพใช้นะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นพระผงหลวงพ่อไกลนะครับ หลวงพ่อไกลวัดลำพญานะครับนี่ครับเป็นรูปนั่งเสือนะครับ ทำมาจากว่านเนื้อว่านหลังยันนะครับหลวงพ่อไกลวัดลำพญานะครับ เนื้อว่านนะครับ หลวงพ่อไกลวัดลำพญาเนื้อว่านนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นพระชัยนะครับ ออดวัดวังงิ้วนะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับนี่ครับรอยตัดช่อนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับหลวงพ่อเดิมปลุกเสกครับพระชัยวัด วังงิ้วนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดห้วยเขียนนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับออกวัดห้วยเขียนนะครับเนื้อทองผสมนะครับ13ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับนี่ครับ ขอบด้านหลังปิ้นปิ้นเลยนะครับนี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญปักกดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ14นะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักนะครับ15นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่นะครับนี่ครับนี่อันปากก้านะครับสภาพใช้นะครับ หลวงพ่อมุ้ยนะครับปี10กว่านะครับนี่ครับ สภาพใช้นะครับปี16นะครับ หลวงพ่อมุ้ยเนื้ออันปาก้าปี16นะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นพระมเหสวนนะครับเนื้อชินนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเห็นไหมครับมีเส้นน้ำตกเต็มเลยนะครับ หลังพระอาจารย์ทิมนะครับนี่ครับมีเส้นวิ่งเต็มเลยนะครับ หลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะครับ ครับเส้นวิ่งนะครับ ตามพื้นเหรียญนะครับ หลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ต่อโค้ดนะครับมีหมายเลขนะครับ ลงยาด้วยนะครับ หลวงพ่อเปิ่นปี35นะครับนี่ครับ ท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับสวยงามนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดหลายตัวเลยนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับต่อโค้ดนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับนี่ครับต่อโค้ด คมๆลึกๆนะครับ รุ่นมหาลาภนะครับ กระไหลเงินนะครับ เต่ามหาลาภหลวงปู่หลิวกระไหลเงินนะครับ ครับคมๆนะครับโค้ดชัดเจนนะครับ20เป็นพระปิตาเก่านะครับ นี่ครับ เป็นพระปิตาเนื้อผงเก่านะครับ21นะครับเป็นเหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ครับมีรอยประกบนะครับ เป็นเหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ22นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ23นะครับเป็น พระแผงตัดนะครับนี่ครับ พระแผงตัดนะครับนี่ครับรอยตัดนะครับ พระแผงตัดเนื้อดินนะครับ24นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เป็นหลวงปู่แหวนนะครับต่อโค้ดด้านหลังนะครับ รุ่น84 ปีนะครับเหรียญหลวงปู่แหวนต่อโค้ดด้านหลังนะครับ25นะครับเป็นขุนแผนนะครับหล่อโบราณนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ เป็น ขุนแผนหล่อนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เก่านะครับ หมายเลข26ครับเป็น พระสมกรเนื้อดินครับ26เป็นพระสมกรเนื้อดินนะครับมี แร่บ้างครับตามแขนตามขานะครับเนี่ย คมลึกนะครับ27เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญานะครับนะครับ หลังหนังสือคมๆนะครับ หลวงพ่อกลั่นวัดพญานะครับ28นะครับเป็นเหรียญ เป็นสมเด็จนะครับเป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกวยนะครับหลังศิวลีนะครับคมๆนะครับ สมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับหลังศิวลีนะครับนี่ครับ เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับคมชัดลึกเลยนะครับดูครับ29นะครับเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ หลังรูปเหมือนนะครับนี่ครับ แหวกม่านหลวงพ่อกวยหลังรูปเหมือนนะครับ30นะครับเป็นสังกัจจายหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับสังกัจจายหลวงพ่อกวยเล่มเก่านะครับ นี่ครับได้มา ที่เดียวกันเลยนะครับนี่ครับ หลวงพ่อกวยนะครับสังกัจจายเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับ เล่มเก่าเล่มใช้มานะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ